สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน อากาศดี วันดีๆ เปรมปรีสุขีสุขัง พวกเราก็มารวมพลังตั้งมั่น ลงพื้นที่กันครับวันนี้ ใช้รถเปิดประทุนรุ่นใหม่ล่าสุด เดินทางด้วยความเร็ว สามพัน โบก ในเส้นทางธรรมชาติ ช่วงเดือนตุลาคม อากาศเริ่มเย็น เข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ ป่าไม้จะเขียวชุ่มชื่นสดใส ถึงจะต้องใช้ skill การโยกซ้ายทีขวาที ที่ได้ร่ำเรียนมานับพันปี คนหลบพ้นทุกดอก แต่ตากล้องเข้าทุกดอก ในเมื่อรถเปิดประทุนของเราเข้าไม่ได้ วิชาเดินเท้าของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ต้องเข้านะครับ เตรียมชุดมาขนาดนี้ จะไม่เดินอวดให้วัวงง ได้ยังไงกัน ถึงที่หมายของพวกเราสักที บรรยากาศกำลังเหมาะแก่การนอนกลางวันอย่างมาก ภารกิจของพวกเราวันนี้คือ มาใส่ปุ๋ยแปลงทดลองในนาข้าว การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินรอบที่สองครับ ซึ่งแบ่งพื้นที่เป็นแปลงทดลองการใช้ตามค่าวิเคราะห์ดิน เปรียบเทียบกับแปลงที่ใช้ปุ๋ยตามวิธีของเกษตรกร แล้วมาศึกษาต้นทุน และผลผลิตที่ได้รับหลังการเก็บเกี่ยวนั่นเอง ตอนนี้ข้าวของเรากำลังออกรวง เป็นระยะน้ำนม ถึงแม้จะประทบแล้งในช่วงแรก แต่ฝนก็มาช่วยช่วงแตกกอครับ ไม่น่าจะขายหน้าเราเท่าไหร่นัก พี่นันเป็นเจ้าของแปลงทดลอง และเป็นรองประธานศดปชโคกมะม่วง อำนวยความสะดวกให้เราดีมาก ต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับ นี่ไงล่ะครับ ข้าวสวยๆในแปลงที่นี่เราไม่ใช้สารเคมี แมลงศัตรูธรรมชาติเยอะมาก เช่นแมงปอแมงมุม ไม่ไหวแล้วครับ ก่อนกลับต้องหาแนวแก้ไม่หน่อย และก็ขอแวะเล่นกับต้นไมยราบอีกนิดหนึ่งท้ายสุดเราก็ไม่วายจะมาชวนวัวถ่ายรูปเป็นที่ระทึกกันครับ ครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ